เรียกว่าเป็นแมตช์การแข่งขันที่ทุกคนรอคอยนะครับสำหรับวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้นะครับ เป็นแมตช์กระชับมิตรแมตช์ entertain นะครับผมซึ่งพรพรรณ เกิดปราชญ์นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็ได้รับการโหวตนะครับ ให้ร่วมเล่นแมตช์กระชับมิตรแมตช์ entertain ในครั้งนี้ด้วยแอดมินก็เลยเก็บรวบรวมบรรยากาศนะครับ ความม่วนซื่น ความสนุกสนานมาฝากทุกคนกัน ดูไปก็ยิ้มไปนะครับผมไปดูบรรยากาศกันเลยดีกว่า
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything?
ก็เป็นการแข่งขันแบบ entertain นะครับ สร้างความสนุกสนานให้กับผู้ชมแล้วก็แฟนคลับนั่นเอง คือเกาหลีใต้เนี่ยเขาแฟนคลับเยอะมากนะครับ ในขณะที่พรพรรณ เกิดปราชญ์เองก็ได้เซตให้กับคิมยอนคุงด้วยซูเปอร์สตาร์ของเกาหลีใต้นะครับ คิมยอนคุง รุ่นรุ่นเจ็ดเซียนนั่นเองนะครับ เลิกเล่นทีมชาติพร้อมกับเจ็ดเซียนเลย หวังว่าคงชอบนะครับ เดี๋ยวแอดมินมีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดต ก็จะนำมาเล่าอีกเช่นเคยครับ